ทานข้าวอย่าลืมทานข้าว เติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติม วิตามินขาว
สวัสดีครับ ข่าวที่ปรากฏขึ้นทั่วโลกเกี่ยวกับสภาพอากาศที่แปรปรวนมีอยู่บ่อยครั้งและเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ความไม่สมดุลของโลกก็มีสาเหตุหลักมาจากสภาวะโลกร้อน จากข่าวเราจะได้ยินคำว่าปรากฏการณ์เอลนิโญและลานีญาสองปรากฏการณ์ชื่อแปลกนี้มีความรุนแรงและเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไร วันนี้วิตามินข่าวมีคำตอบครับ เอลนิโญและลานิญาคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกครับ สร้างความแปรปรวนให้กับประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณแถบนี้ครับหลายต่อหลายครั้งเรียกได้ว่าเป็นสองยักษ์ใหญ่แห่งแปซิฟิกครับ จุดเริ่มต้นของสองปรากฏการณ์นี้นะครับมาจากลมที่หมุนเวียนอยู่แถบมหาสมุทรแปซิฟิกครับซึ่งมีทิศการหมุนจากอเมริกาใต้มายังออสเตรเลียแล้วก็เอเชียในอดีตเราใช้ประโยชน์จากลมนี้ในการเดินเรือเพื่อขนส่งสินค้าเราจึงเรียกลมนี้ว่าลมสินค้าครับ ถ้าเจ้าลมสินค้านี้พัดด้วยความแรงที่เป็นปกตินะครับมันก็จะทำหน้าที่พัดเอากระแสน้ำอุ่นจากบริเวณอเมริกาใต้เนี่ยพัดมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ออสเตรเลียนะครับแล้วก็จะไปสะสมกับกระแสน้ำอุ่นบริเวณนี้นะครับผลักดันกระแสน้ำเย็นหมุนเวียนมานะครับทำให้ท้องทะเลนี้สมดุลนะครับพัดเอาอาหารของสัตว์ทะเลทำให้ปลาชุกชุมแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ในท้องทะเลครับ แต่ถ้าหากว่าเจ้าลมสินค้านี้เกิดอาการผิดปกติมีความแรงลมไม่มากพอไม่สามารถดันเอากระแสน้ำอุ่นจากบริเวณอเมริกาใต้มายังเอเชียและออสเตรเลียได้นะครับก็จะไม่มีแรงมากพอในการผลักดันกระแสน้ำเย็นให้กลับไปบริเวณนี้จะขาดสมดุลครับสัตว์ทะเลจะไม่มีอาหารกินปะการังก็จะตายความแห้งแล้งก็จะมาเยือนเอเชียของเราเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า
หนูชื่อเอลนิโย หนูจะมาพร้อมกับความแห้งแล้ง และความร้อนและไฟป่าค่ะ เกิดไฟป่า พาฝนแรง เผาแผ่นดินแห้ง ทำอากาศร้อน ไม่เป็นอันกิน ไม่เป็นอันนอน เป็นยักษ์เร่ร่อนพร้อมโซ เอลนิโย
กรณีที่2นะครับถ้าหากว่าเจ้าลมสินค้านี้พัดด้วยความแรงที่มากผิดปกติพัดเอากระแสน้ำอุ่นจำนวนมากจากบริเวณนี้มารวมตัวกับกระแสน้ำอุ่นที่มีอยู่แล้วนะครับทำให้พื้นผิวน้ำมีอุณหภูมิร้อนมากก่อตัวขึ้นเป็นเมฆฝนเกิดเป็นพายุฝนตกถล่มลงมาทำให้น้ำท่วมดินถล่มเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า
ลานิญา ซึ่งผมจะมาพร้อมกับน้ำท่วม และดิ ถล่มครับ ฝนตกหนัก พายุกระหน่ำ บ้านเรือจมน้ำ ดินถล่มพัง ยักษ์ตนนี้เคลื่อนที่เสียงดังเป็นยักษ์มีพลังชื่อว่า ลานินยอ
ปรากฏการณ์เอลนิโญและปรากฏการณ์ลานินญาคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะโลกของเราเสียสมดุลครับ เอลนิโญ ลานินญามันเกิดขึ้นมาเพราะสมดุลสับสน โลกเดือดร้อนเพราะความสบายของคน หยุดคิดถึงส่วนตนคิดถึงแต่ส่วนรวมดีกว่า